สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันเช้าวันใหม่นะคะพระพรพระเจ้ามามากมายนะคะพระธรรมที่มาถึงเราในวันนี้เป็นพระธรรมสดุดีบทที่71นะคะพี่น้องพระธรรมสดุดีบทที่71ข้อ23กล่าวไว้ดังนี้คือริมฝีปากของข้าพเจ้าจะโห่ร้องด้วยความชื่นบานและข้าพระองค์ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ทั้งจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วยซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะพระเจ้าบอกกับเราว่าริมฝีปากของเราเองเนี่ยควรจะโห่ร้องด้วยความชื่นบานและเราก็จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์นะคะและจิตวิญญาณของเราด้วยซึ่งก็จะร้องเพลงโห่ร้องสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ได้ทรงไถ่เราไว้แล้วนะคะพี่น้องมหาชนที่รักคะถ้าหากว่าพี่น้องได้นมัสการสรรเสริญพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้เองนะคะเราได้ นมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตใจและจิตวิญญาณของเรานะคะเรียกว่าจิตข้าสรรเสริญนะคะ ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่ดีและดีเลิศและยอดเยี่ยมที่สุดนะคะเพราะว่าลักษณะของเราชีวิตของเราเนี่ยจิตใจและจิตวิญญาณของเราเป็นสิ่งที่มีชีวิตและพระองค์เติมจิตใจและจิตวิญญาณให้กับเราในชีวิตของเรานะคะถ้าหากว่าปราศจากสองสิ่งนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นสิ่งที่มีชีวิตอีกต่อไปนะคะแต่พระองค์ก็บอกกับเราว่านะคะกษัตริย์ดาวิดหรือกษัตริย์โซโลมอนเองเนี่ยก็จะใช้ริมฝีปากของท่านนะคะในการโห่ร้องด้วยความชื่นบานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่เสมอนะคะนั่นก็คือจะทำให้จิตใจของเราสดชื่นเบิกบานแจ่มใสอยู่ใกล้ชิดพระองค์นะคะและเรามอบจิตวิญญาณของเราให้รับสิ่งดีงามความรักความเมตตาความโปรดปรานจากพระองค์เพราะพระองค์ได้ไถ่จิตวิญญาณของเราไว้แล้วพี่น้องที่รักคะพระเจ้าอวยพระพรเราเสมอนะคะและพระเจ้าอยากจะให้เราใช้ริมฝีปากของเราจิตใจของเราจิตวิญญาณของเราในการที่จะโห่ร้องนมัสการสรรเสริญพระองค์นะคะถ้าหากว่าพี่น้องสามารถนะคะ มานมัสการสรรเสริญกันได้นะคะทุกวันอาทิตย์ที่เรานมัสการสรรเสริญเรามาแต่เช้านะคะเรามอบใจจิตวิญญาณของเราในการนมัสการสรรเสริญพระองค์นะคะพี่น้องเชื่อไหมคะว่าจิตใจของเราจะเบิกบานจะสดชื่นและนั่นจะมีอิทธิพลมากมายสำหรับร่างกายและอนาคตของเราเลยนะคะแม้กระทั่งการงานที่เราจะทำหรือสิ่งใดๆก็ตามเพราะจิตข้าสรรเสริญเห็นไหมคะนะคะเพราะว่าดวงจิตของเราดวงใจของเรานะคะต้องการนมัสการสรรเสริญเข้าใกล้พระเจ้าที่สร้างเรามากๆนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันใหม่พระวจนะมาหาเราในวันนี้เป็นพระวจนะที่น่าประทับใจนะคะจับใจจริงๆนะคะหมอชอบมากๆเลยนะคะเป็นการส่วนตัวเลยขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เราจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเราจะมอบใจให้กับพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ